ทฤษฎีบทที่ สิบเอ็ด สามารถลากเส้นมาตั้งฉากกับเส้นตรงที่กำหนดจุดให้ ที่จุดกำหนดให้บนเส้นตรง สิ่งที่กำหนด เส้นตรง เอ บี และ C เป็นจุดบนเส้นตรง เอ บี สิ่งที่ต้องสร้าง ลากเส้นตรงตั้งฉากกับ เอ บี ที่จุด C วิธีการสร้าง กำหนดจุด D บนเส้นตรง เอ บี ใช้ C เป็นจุดศูนย์กลาง กางรัศมีวงเวียน ดี ซี เขียนวงกลมทับเส้นตรง เอ บี ที่จุด E สร้างสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ จาก ไอ หนึ่ง โดยกำหนดจุด D เป็นจุดศูนย์กลาง กางวงเวียนรัศมี ดี อี เขียนวงกลมทับส่วนของเส้นตรง เอ บี ให้ E เป็นจุดศูนย์กลาง กางวงเวียนรัศมี อี ดี เขียนวงกลมทับส่วนของเส้นตรง เอ บี กำหนดจุดตัดเป็นจุดตัดที่ F ลากส่วนของเส้นตรง ดี เอฟ และ เอฟ อี จะได้รูปสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ จาก ไอ หนึ่ง ลากเส้นตรง เอฟ ซี จะได้เส้นตั้งฉากที่ต้องการ พิสูจน์ เพราะว่าเส้นตรง ดี เอฟ เท่ากับ อี เอฟ ดี ซี เท่ากับ ซี อี และ เอฟ ซี เท่ากับ เอฟ ซี จาก ไอ แปด เพราะฉะนั้น มุม ดี ซี เอฟ เท่ากับมุม อี ซี เอฟ เป็นมุมฉาก จาก ดี สิบ สรุปว่า นั่นคือ เอฟ ซี ตั้งฉากกับเส้นตรง เอ บี ที่จุด ซี